สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนสอนออนไลน์ เพื่อชดเชยวันหยุดในช่วงโควิดกันนะครับ คราวแล้วเราเรียน วิชาเศรษฐศาสตร์ นะครับเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตหรือ ทรัพย์สินในทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่งมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันใช่ไหมครับ มีอยู่ 4 อย่างด้วยกันจำได้ไหมทบทวนดูนะครับ ก็คือต้องมีที่ดินนะครับ ต้องมีแรงงาน ต้องมีทุนและ ต้องมีผู้ประกอบการ ที่ดิน ผู้ประกอบการได้อะไรจากที่ดินนะครับ หวังผลอะไรจากที่ดิน ที่ดินนะครับ ได้ค่าตอบแทน แรงงาน ได้เงินเดือน ได้ค่าจ้าง ทุนได้อะไรครับ ทุน ได้ดอกเบี้ย ส่วนผู้ประกอบการ นะครับ จะได้ กำไรหรือขาดทุน อีกครั้งนะครับ ที่ดินได้ค่าเช่า แรงงานได้เงินเดือนค่าจ้าง ทุนได้ดอกเบี้ย ผู้ประกอบการได้กำไร วันนี้เราจะมาเรียนพฤติกรรมการบริโภค ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ซึ่งจะเรียนกัน 3 เรื่องด้วยกันก็คือ 1. การบริโภค 2. อุปสงค์ อุปทาน 3. ทรัพย์สินทางปัญญา ดูความหมายการบริโภค การบริโภคคือการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการเพื่อนำมาตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ความสำคัญของการบริโภค การบริโภคเป็นตัวกำหนดภาวะการผลิตและการตลาด การใช้ทรัพยากรเพื่อการผลิตนั้นโดยส่วนใหญ่มีเป้าหมายเพื่อการบริโภค การบริโภคเป็นตัวกำหนดว่าสินค้าชนิดใดจะผลิตออกสู่ตลาด การบริโภคเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่กำหนดความเป็นไปของสภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศ หลักการ ในการบริโภคที่ดีต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง มีอยู่ 3 หลักด้วยกัน คือ 1. ความจำเป็น 2. ความประหยัด 3. ความมีประโยชน์และปลอดภัย มาดูหลักที่ 1 ความจำเป็น เพื่อตอบสนองต่อการดำรงชีพอย่างแท้จริง หลักความประหยัด บริโภคให้เหมาะสมกับฐานะทางเศรษฐกิจของตนเอง ความมีประโยชน์และความปลอดภัย พิจารณาว่ามีประโยชน์ ปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนต่อตนเอง เรื่องต่อไปปัจจัยที่มีผลต่อ พฤติกรรมการบริโภค มีอยู่ 4 ปัจจัยด้วยกัน คือ 1. ราคา 2. รายได้ 3. รสนิยม 4. การโฆษณา มาดูปัจจัยด้านราคา ผู้บริโภคมีแนวโน้มในการซื้อสินค้าและบริการที่มีราคาถูก แต่มีคุณภาพในระดับดี มากกว่าสินค้าที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันแต่แพงกว่า ปัจจัยด้านรายได้ ผู้มีรายได้มากมักต้องการสินค้าและบริการที่มีคุณภาพดี แม้ราคาจะสูงก็ตาม ส่วนผู้มีรายได้น้อย มักต้องการสินค้าและบริการที่จำเป็นเท่านั้น รสนิยม ผู้ที่มีรสนิยมสูงมักซื้อสินค้าและบริการที่หรูหรา เลือกยี่ห้อที่ชอบแม้ราคาแพงก็ตาม การโฆษณา การโฆษณาสินค้าที่สร้างความสนใจให้ผู้บริโภคทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักและเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว อันนี้คือปัจจัยที่มีผลต่อการบริโภค ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยมีอยู่ 4 ปัจจัยด้วยกัน คือ 1. สภาพสังคม สภาพสังคมถ้านักเรียนอยู่ในสังคมเมืองโอกาสที่จะใช้สินค้า ราคาสูงหรือรสนิยมสูงก็มีมาก ด้านเทคโนโลยี ปัจจัยด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เราได้รับรู้การโฆษณาสินค้าต่างๆ ปัจจัยด้านข้อมูลด้านโภชนาการ ข้อมูลด้านโภชนาการ ก็คือฉลากที่ติดกับสินค้า ซึ่งกฎหมายระบุว่าสินค้าจะต้องติดฉลาก บอกอะไรบ้างฉลาก บอกวันเดือนปีที่ผลิต วันหมดอายุ บอกการใช้สินค้านั้นๆ บอกคุณภาพ บอกอะไรอีก บอกวัสดุที่ใช้ผลิตสินค้านั้นๆ อันนี้คือข้อมูลด้านโภชนาการคือฉลากสินค้า สื่อต่างๆ ได้แก่ สื่อดิจิตอล ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram YouTube ก็โฆษณาสินค้าต่างๆ ให้เราได้รับรู้และมีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการนั้นๆ นี่คือปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคของคนไทย ค่านิยมและพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยมีอะไรบ้าง ค่านิยม เลือกซื้อสินค้าโดยพิจารณาจากราคาสินค้าและรายได้เป็นหลัก มีค่านิยมในการที่มีสุขภาพดี คนไทยที่มีรายได้ดีก็จะมักซื้อสินค้าที่ดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม หรือการออกกำลังกายใช้บริการออกกำลังกายในโรงยิม หรือในฟิตเนสที่เราได้ยินว่าฟิตเนส ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในสังคมเมือง ค่านิยมมีการบริโภคตามกระแสสังคม เช่นกระแสสังคมในโรงเรียนเรานิยมชอบใช้โทรศัพท์ iPhone เราก็จะมีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าซื้อโทรศัพท์ iPhone มาใช้ ค่านิยมการใช้การบริโภคสินค้าที่ฟุ่มเฟือยเช่นกัน เพราะว่าสินค้าที่มีราคาแพง ถ้าหากใครได้ใช้ก็จะเป็นที่นับหน้าถือตา เป็นที่สนใจของผู้คนรอบข้าง อันนี้คือค่านิยมการบริโภค เรามาดูผลดีและผลเสียของค่านิยมการบริโภคของคนไทย ผลดี ช่วยกระจายรายได้ไปยังผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการ นั่นเองที่เราเรียนมาแล้ว ปัจจัยการผลิตก็คือผู้ประกอบการทุนแรงงานและที่ดิน ข้อดีข้อหนึ่งก็คือการหมุนเวียนทางการเงินมีความคล่องตัว เมื่อมีการจับจ่ายใช้สอย การเงินก็จะหมุนเวียน ผลดีข้อต่อมาก็คือทำให้คนมีชีวิตและสุขภาพที่ดีขึ้น เรามาดูผลเสียของค่านิยมการบริโภคของคนไทย ผลเสียข้อแรกเกิดนิสัยเลียนแบบอยากมีอยากได้ ข้อต่อมาผลเสียข้อต่อมาเกิดพฤติกรรมการก่อหนี้ หากอยากได้สินค้าราคาแพงก็ต้องยืมหนี้หรือใช้บัตรเครดิต ซึ่งต้องเสียดอกเบี้ยให้กับธนาคารในราคาที่สูง ผลเสียข้อสุดท้ายส่งผลต่อภาวะการขาดดุลการค้า หมายถึงว่าถ้าสินค้านั้นนำเข้าจากต่างประเทศ ก็ทำให้ประเทศไทยขาดดุลการค้า เช่นเราสั่งสินค้า Apple ในตระกูลของ iPhone iPad มาขายในประเทศไทยเยอะๆ ก็ทำให้ประเทศไทยขาดดุลการค้า ต่อประเทศสหรัฐอเมริกา เรามาสรุปอีกครั้งวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรมาบ้างพฤติกรรมการบริโภคใช่ไหมครับเรื่องแรกก็คือความหมายของการบริโภค เรื่องที่สองความสำคัญของการบริโภค เรื่องที่สามหลักการในการบริโภคที่ดี เรื่องที่สี่ปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการบริโภค เรื่องที่ห้าปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคของคนไทย เรื่องที่ 6 ค่านิยมและพฤติกรรมการบริโภคของคนไทย และเรื่องที่ 7 ผลดีและผลเสียของค่านิยมการบริโภคของคนไทย ครั้งต่อไปเราจะเรียนเรื่องอุปสงค์อุปทาน ซึ่งถือว่ายากเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับคำว่าอุปสงค์อุปทาน หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า demand supply ก็ขอให้นักเรียน กลับไปทบทวนดูแล้วดูอีกดูซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จะทำให้เรา เกิดการความจำได้ เกิดความเข้าใจและเวลาทำแบบทดสอบก็จะทำให้เราทำถูกต้องทั้งหมด สำหรับวันนี้ก็ขอยุติการ สอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ